พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระภูมิศาสตร์
สถานการณ์การรักษาและทำลายทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย มาดูทรัพยากรป่าไม้กันนะครับ สาเหตุ การบุกรุกป่าเพื่อขยายพื้นที่ทำกิน การลักลอบตัดต้นไม้ ผลที่เกิดขึ้น พื้นที่ป่าไม้ลดลงและเกิดความเสื่อมโทรม แนวทางแก้ไขปัญหากำหนดพื้นที่อนุรักษ์ป่าไม้ ปลูกป่าทดแทน มาดูทรัพยากรน้ำกันบ้างนะครับ สาเหตุ ความต้องการใช้น้ำในปริมาณมาก ความแปรปรวนของสภาพอากาศ การทิ้งสิ่งปฏิกูลลงสู่แหล่งน้ำ ผลที่เกิดขึ้น สัตว์น้ำตาย เป็นแหล่งแพร่ระบาดของเชื้อโรค ไม่สามารถนำน้ำมาอุปโภคบริโภคได้ แนวทางแก้ไขปัญหา ไม่ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงสู่แหล่งน้ำ ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมี และสารเคมีในการเพาะปลูก บำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ และใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับ ทรัพยากรดิน สาเหตุ การใช้ดินผิดประเภท ดินมีความเสื่อมโทรม สภาพดินไม่เหมาะแก่การเพาะปลูก ดินเกิดการปนเปื้อนของสารอันตราย ผลที่เกิดขึ้น ดินเสื่อมคุณภาพลงและใช้ประโยชน์ได้น้อยลง แนวทางการแก้ไขปัญหา วางแผนการใช้ดิน ปลูกพืชคลุมดินเพื่อป้องกันการเสื่อมโทรม ปรับปรุงคุณภาพดินโดยใช้ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ทรัพยากรสัตว์ป่า สาเหตุ การล่าสัตว์เป็นอาชีพและเป็นอาหาร การตัดไม้ทำลายป่า ผลที่เกิดขึ้น สัตว์ป่าลดจำนวนลงและบางชนิดสูญพันธุ์ แนวทางแก้ไขปัญหา กำหนดเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ออกกฎหมายห้ามล่าสัตว์ป่า ต่อไปทรัพยากรแร่และเชื้อเพลิงนะครับ สาเหตุ ทรัพยากรลดปริมาณลง เพราะมีการพัฒนาเทคโนโลยี ทรัพยากรบางชนิดถูกใช้จนหมดไป ผลที่เกิดขึ้น ต้องเสียเงินจำนวนมาก เพื่อนำเข้าทรัพยากรจากต่างประเทศ แนวทางแก้ปัญหา การใช้ทรัพยากรอื่นทดแทน เช่น การใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ